ยกกระชับต้นแขน ลดแขนย้วย yoga balance กับครูดาด้านามัสเตค่ะ คลิปนี้วันที่ สิบสอง แล้ว เราเพิ่มความเข้มข้นของการที่จะทำให้แขนของเราเนี่ยกลับมาเรียวมากระชับแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับเรามากขึ้นค่ะ ในคลิปนี้เป็นคลิปที่ สิบสอง เพราะฉะนั้นความเข้มข้นเริ่มมากขึ้น วันนี้จะใช้ท่านั่งนะคะ ไปลุยด้วยกันเลยค่ะ เริ่มต้นจากท่านั่งค่ะ นั่งให้สบายนะ พับเท้าซ้ายอยู่ด้านใน เท้าขวาเนี่ยอยู่ด้านนอก โยกนิดหนึ่งโกยเนื้อแก้มก้นของเรา เพื่อส่งแผ่นหลังของเราให้ตรงค่ะ แล้วก็หงายฝ่ามือวางบนหัวเข่าแบบสบายๆ แล้วก็ที่สำคัญนะ ตอนนี้ยืดหลังให้ตรงแล้วเกร็งไปที่หน้าท้องนะคะ เราจะเริ่มต้นเคลื่อนไหวเป็นการวอร์มแขนก่อนพร้อมลมหายใจของเรา ทำทั้งหมด ห้า ชุดค่ะ สูดลมหายใจเข้าแขนทั้งสองข้างยกขึ้นไปค่ะ หายใจออกค่อยๆลดลงมา พาศอกมาหาจักแร้ เอาไม่ใช่ พาศอกมาหาเอว สูดลมหายใจเข้ายกแขนขึ้นไป หายใจออกลดศอกหาเอว สอง หายใจเข้าแขนขึ้น ออกลดศอกหาเอว สาม หายใจเข้าแขนขึ้น ออกลดศอกหาเอว สี่ เยี่ยมมาก สูดลมหายใจเข้าแขนขึ้นอีกชุดเดียว และออกลดศอกหาเอว เยี่ยม ผ่อนคลาย หงายฝ่ามือวางบนหัวเข่าค่ะ คราวนี้จะหมุนหัวไหล่นะ ยกขึ้นและหมุนไปหลัง กดลงมา ยกขึ้นหมุนไปหลังนับสอง ยกขึ้นหมุนไปหลังนับสาม ยกและหมุนไปด้านหลังนับสี่ ยกและหมุนไปด้านหลังนับห้า หายใจให้ตลอดนะ เอาละคราวนี้ยกขึ้นจากด้านหลังหมุนไปด้านหลัง หมุนกลับมาข้างหน้านับหนึ่ง หมุนไปหลังและย้อนกลับมาหน้าสอง หมุนไปหลังมาหน้าสาม ค่อยๆยกขึ้นมา แล้วหมุนมาข้างหน้าสี่ ค่อยๆยก และหมุนมาข้างหน้าห้า เยี่ยมมากค่ะ สะบัดแขนเล็กน้อย เอาละเมื่อวอร์มแขนแล้ว ขอเริ่มต้นด้วยการแพลงเลยเพิ่มพลังไปที่แขน พาตัวเองมาอยู่ในท่าคานเข่า คานเข่านะ ในการคานเข่าแบบนี้เนี่ย เราจะขยับมือไปข้างหน้านิดหนึ่งแล้วค่อยลดสะโพกลง แล้วคราวนี้ใครไม่ถนัดก็ให้ตั้งปลายเท้า หรือว่าอยากจะลองวางเท้าราบกับพื้นได้เลย เก่งหน้าท้องนะ เก่งก้น เก่งหน้าท้อง เอาละขออยู่ตรงนี้ สาม สอง หนึ่ง เยี่ยมมาก สังเกตดู ใครมือไม่ตรงกับหัวไหล่ ขยับมือให้ตรงหัวไหล่ เราจะพากัน ลดตัวเองลง เหมือนวิดพื้นนะ แต่อย่าลืมเกร็งท้องและเกร็งก้นไว้ ขอสามชุดสูดลมหายใจเข้า ออกงอศอกลดตัวลง ลดอกลง หายใจเข้าดันขึ้น ออกงอศอกลด สอง หายใจเข้าดันขึ้น ออกงอศอกลด สาม แล้วสูดลมหายใจเข้าขึ้น เก่งตรงนี้ใครรู้สึกว่าตัวเองไม่ถนัดให้ตั้งปลายเท้าไว้ มันก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งนะ และอยู่ตรงนี้ขออีกสามลม สาม เก่งหน้าท้องไว้ เก่งหลังไว้ดันให้สุดแขน อีกหนึ่งลม เยี่ยมมาก สูดลมหายใจเข้า ออกงอศอกลดอกลง หายใจเข้าดันขึ้น ออกงอศอกลดอก หายใจเข้าดันขึ้น ออกงอศอกลดอก ขอแค่สามชุดเท่านั้น สูดลมหายใจเข้าขึ้น แล้วค้างท่าอย่าลืมเกร็งท้องและเกร็งก้นไว้ สาม เป็นหวัดกันเล็กน้อย สอง หนึ่ง อีกชุดเดียว สูดลมหายใจเข้า หายใจออกลดตัวเองลง หายใจเข้าดันขึ้น ออกลงมา หายใจเข้าดันขึ้น และออกลงมา เยี่ยม สูดลมหายใจเข้าดันตัวเองขึ้น เก็บเข่ากลับคืนมา แล้วลดสะโพกกระดกก้นเล็กน้อยนะ นั่งทับส้นเท้า หงายฝ่ามือ วางบนต้นขา หลับตาแล้วผ่อนคลาย ให้รับรู้ว่าตอนนี้เลือดกำลังเดินไปที่แขนนะคะ สูดลมหายใจเข้าให้ลึก และออกเป่าปาก หายใจเข้าลึกค่ะ ออกเป่าปาก หายใจเข้า ออกเป่าปาก เยี่ยมมาก มาต่อกันเลยค่ะ พาตัวเองมาคานเข่านะ พอเราคานเข่าขอเริ่มต้น เข่าข้างซ้ายเนี่ยวางไปกับพื้น และปัดปลายเท้าออกไปทางด้านหลังนิดนึง แล้วเหยียดขาขวาค่ะ แล้วคราวนี้สังเกตตำแหน่งดี ข้อมือ หัวเข่าและเท้าอยู่ตรงกัน และส่งแขนข้างขวาชี้ขึ้นไปค่ะ ส่งแขนข้างขวาชี้ขึ้นไป ยืดจัดแผ่นหลังให้ตรงเก่งไปที่หน้าท้อง เป็นการแพงข้าง โดยใช้หัวเข่าพยุงเราก่อน อยู่ตรงนี้ สาม สอง และหนึ่งเยี่ยมมาก ลดแขนลงมาค่ะ แล้ววางเข่าข้างขวา คราวนี้สลับด้านนะ ขออนุญาตหมุนให้เห็นกันชัดๆ สลับด้าน เราก็ปัดขาขวาออกไปด้านหลัง จัดระเบียบมือให้ตรงหัวเข่า เหยียดขาซ้ายบ้าง และยกแขนข้างซ้าย ชี้ขึ้นไปค่ะ มองตามมือไปเลย ปลายนิ้วตรงๆสวยๆ แล้วค้างท่ากัน สาม สอง หนึ่ง เยี่ยม คราวนี้ลดแขนลงมาค่ะ ลดแขนลงมาวางเข่ากระดกก้น นั่งทับส้นเท้าแล้วหงายฝ่ามือสูดลมหายใจเข้าลึก ออกเป่าปาก อันนี้จะทำให้สองชุดนะ ครั้งนี้ก็คือว่า สองชุดโดยที่เมื่อสักครู่เราสามลมคราวนี้ ขอเริ่มต้นที่ซ้ายก่อนนะ ไม่หมุนตามเลยนะ วางหัวเข่าซ้ายพาตัวเองคานเข่าวางเข่าซ้ายปัดปลายเท้าออกไปข้างนอก เหยียดขาข้างขวา จัดระเบียบกล้ามเนื้อ ให้ดี ให้ปลายเท้า ให้เท้าให้เข่าและมือตรงกัน ส่งแขนขึ้นไปค่ะ ชี้ขึ้นข้างบน แขนชี้ขึ้นข้างบนแล้วค่อยๆลดแขนลงแนบหู หันหน้าไป ให้โหนกแก้มติดกับต้นแขน และเราจะอยู่ตรงนี้กัน หกลมค่ะ หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เยี่ยม ส่งแขนชี้ขึ้นข้างบน วางมือลงมา เก็บเข่ากลับมาคู่กัน แล้วปัดปลายเท้าอีกข้างหนึ่งเลย อันนี้หมุนให้สลับให้เห็นชัดๆนะ ปัดเท้าขวาออกไป จัดระเบียบมือตรงกับหัวเข่า มือขวาตรงเข่า ขาซ้ายก็ตรงจุดเดียวกับหัวเข่า และส่งแขนซ้ายชี้ขึ้นไปด้านบน พอส่งแขนชี้ด้านบนเสร็จเรียบร้อยค่อยๆลดแขนลงมาค่ะ ลดลงมาช้าๆ หันหน้าไป โหนกแก้มติดต้นแขน อยู่ตรงนี้กันไปเลย หก พาทำเนี้ยสองชุด ใครมีเวลาเพิ่มได้นะ ห้า รับรู้ไปที่แขนที่ถูกยืดเหยียด แขนกำลังรับน้ำหนัก และเราก็ได้ยืดตัวยืดท้องเราด้วย สี่ โหนกแก้มติดต้นแขนอย่าลืม สาม สอง ปลายนิ้วเรียงสวยๆ เท่ากับจัดระเบียบกระดูกสันหลัง และหนึ่งเยี่ยม ส่งแขนชี้ขึ้นข้างบนก่อน แล้ววางมือคว่ำตัว วางเข่า เอาละกระดกก้นนะ เสร็จแล้ววางศอกจะต่ออีกท่าหนึ่งเลยจ้ะ วางศอกลงไป ขยับหัวเข่าออกไปให้ตัวเองนอนคว่ำลงค่ะ คว่ำตัวลงกับพื้น และก็ปล่อยมือทั้งสองข้างของเราเนี่ยมาวางข้างลำตัวแล้วก็พาคางวางกับพื้น เราจะยกตัวยกแขนขึ้น โดยการคว่ำฝ่ามือไว้กับพื้นนะ ตอนนี้คว่ำมือยกอกยกแขนและยกขาขึ้นไปพร้อมกันขอทำสามชุดก่อนชุดละหนึ่งลม สูดลมหายใจเข้ายกอกแขนขึ้นค่ะ มือคว่ำจากหายใจออกลดตัวเองลง หายใจเข้าขึ้น ออกลง เข้าขึ้น ออกลงมาเยี่ยมมาก คราวนี้จะพาค้างท่า ขอเริ่มต้นที่ห้าลมเลยนะ เพราะเราพัฒนากันมากขึ้นแล้ว สูดลมหายใจเข้ายกตัวเองขึ้นค่ะ อกขึ้นแขนขึ้นขาขึ้น บีบสะบักแต่ว่าให้นิ้วเรียงกันสวยๆ คว่ำฝ่ามือไว้ ค้างกันที่ห้า สี่ยืดไปให้แขนตรงๆ สามแขนกระชับเรียวสวยได้หลังด้วยได้ขาด้วย อย่าเกร็งนะ สอง หนึ่งเยี่ยม ลดแขนลงมาลดอกลดคางวางไปกับพื้น สุดยอดมาก ขออีกหนึ่งชุดนะ แต่คราวนี้อีกหนึ่งชุดมือไปประสานกันด้านหลังเลย มือประสานกันด้านหลังและเหยียดแขนให้ตรง เสร็จเรียบร้อยเราจะยกอกแขนขากันขึ้นนะ สูดลมหายใจเข้ายกอกแขนขาขึ้น บีบสะบักไว้ มือประสานยืดไปให้สุดแขน แล้วอยู่ตรงนี้ขอเพิ่มลมกันนิดนึง แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเยี่ยม ค่อยๆลดตัวเองลงมาจ้า แล้ววางฝ่ามือข้างหน้าอก เยี่ยม สูดลมหายใจเข้าค่อยๆดันตัวเองขึ้น ลดหัวไหล่ลงนะ ดันตัวเองขึ้นยกสะโพก เก็บเข่ากลับมาคู่กัน กระดกก้นนั่งทับส้นเท้า แล้วหงายฝ่ามือ ยืดหลังให้ตรง ท้องเขมวไว้หลับตา สูดลมหายใจเข้าลึกค่ะ ออกเป่าปาก หายใจเข้า ออกเป่าปาก ใครหลับตาไม่ได้ลืมตาหรือมองต่ำมองจุดเดียวได้นะ สูดลมหายใจเข้า แล้วออกเป่าปาก เยี่ยมมากค่ะ มาต่อพลังแขนกันอีกคราวนี้ นั่งเหยียดเท้าสองข้างของเราไปข้างหน้า เหยียดเท้าไปข้างหน้า และมือไปวางด้านหลัง ห่างจากสะโพกนะ หนึ่งฝ่ามือ หันปลายมือเข้ามาหาสะโพก ยืดหลังให้ตรง เราจะพากันยกสะโพกขึ้น ค้างท่ากันไปเลยนะ เอาละพอเรายืดหลังให้ตรงดันสุดแขน คางชิดอกสูดลมหายใจเข้ายกสะโพกขึ้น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  แล้วก็ส่งสายตามองไปที่มุมห้อง เยี่ยมสบายสบาย เราจะค่อยๆลดปลายเท้าลงไปหาพื้น ค่อยๆลดปลายเท้า ศีรษะสบายๆนะ ไม่พาทิ้งศีรษะนะ ค้างท่ากัน สาม สอง หนึ่ง เยี่ยม เก็บเท้ากระดกปลายเท้ามา ลดสะโพกลง ยืดตัว พามือสองข้างมาวางข้างลำตัว ยืดหลังให้ตรง กระดกปลายเท้าไว้ให้ได้ เก้าสิบ แขน support พยุงตัวเองไว้ นั่งหลังตรงทำตัวเป็นตัว แอล สูดลมหายใจเข้าให้ลึก ไม่ได้ทิ้งน้ำหนักที่มือนะ หายใจออกเป่าปาก เยี่ยม ขออีกหนึ่งชุด บางชุดทำสอง บางชุดทำสามนะ เอาละจัดระเบียบกล้ามเนื้อกันไปก่อน มือไปวางด้านหลัง วางด้านหลังเสร็จยืดอกออกมา ยืดดันให้สุดแขนสุดสะบักกดคางชิดอกค่ะ สูดลมหายใจเข้ายกสะโพกขึ้นขึ้นให้ตัวเองเป็นไม้กระดาน พอเราเป็นไม้กระดานเสร็จเราค่อยไปจัดระเบียบค่อยๆลดเท้าลงไป ให้เท้าวางพื้น คราวนี้ให้ทิ้งศีรษะลงไปทางด้านหลังได้เลย แล้วอยู่ตรงนี้กัน หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เยี่ยมมาก ยกศีรษะกลับคืนมา ลดสะโพกลง ดันตัวเองขึ้นมา ผ่อนคลายกล้ามเนื้อก่อนวางฝ่ามือข้างสะโพก ยืดหลังให้ตรงท้องเขมวไว้ หลับตาหรือมองต่ำได้ค่ะ สูดลมหายใจเข้าให้ลึก ออกเป่าปาก หายใจเข้าลึก ออกเป่าปาก เยี่ยม เอาละขอจัดแถมให้อีกหนึ่งท่านะ พาตัวเองยืนขึ้นเลยค่ะ เรายืนขึ้นแล้วนะคะ เปิดเท้าออกให้กว้างจ้ะ เปิดเท้าออกให้กว้าง เราจะเริ่มต้นกันจัดระเบียบเท้าก่อน เท้าข้างซ้ายให้หันตรง เท้าขวาเปิดออก เก้าสิบ องศา เปิดออกนะ เท้าซ้ายไปทาง เท้าขวาไปทางนะจ๊ะ เอาละ ฝึกงอเข่าลงมาค่ะ งอเข่าให้เข่ากับส้นเท้าเขาตรงกัน งอเข่าที่หนึ่ง งอเข่าที่สอง และงอเข่าที่สาม คราวนี้ค้างท่านะ จัดระเบียบร่างกายให้ดีหลังให้ตรง เราก็หันสะดือหันหน้าแบบนี้ ค่อยๆกางแขนค่ะ แล้วลดหัวไหล่ลง หันหน้าไป มองไปที่มือข้างขวาของเรา อยู่ตรงนี้กัน หกลง เยี่ยม กดหัวไหล่ลงนะ หก ห้า ไม่เก่งค่ะ เก่งแค่ท้อง สี่ สาม ท่านี้นะ เรานอกจากจะโฟกัสที่แขน เราจะได้ขาได้เข่า ได้การจัดระเบียบร่างกายขออีกหนึ่งลม สูดลมหายใจเข้า แล้วหายใจออกเยี่ยมมาก เอาละลดแขนลงมาจ้า ยืดขาให้ตรง แล้วเราก็มาจัดระเบียบเท้ากันใหม่ ปรับเท้าข้างขวา หันกลับคืนมานะ และหมุนเท้าซ้ายออกไปจ้า พอเราปรับเท้ามาสะโพกตัวเราอยู่เหมือนเดิม งอเข่าซ้าย เหยียดขึ้นมา งอเข่าซ้ายลงไป แล้วเหยียดขึ้นมา อีกทีงอลงไป ค้างไว้เลย คราวนี้พอเรางอลงไปแล้วค้าง เราก็ยกแขน ทั้งสองข้างให้ขนานกับพื้น กดไหล่ลง และค่อยๆหันหน้าไป มองไปที่มือด้านซ้ายของเรา และเราก็ค้างท่ากันอยู่ตรงนี้ หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เยี่ยมมากค่ะ หันหน้ากลับขึ้นมาลดแขนลง เหยียดขาให้ตรง เอาละ และเราก็เก็บเท้าของเราทั้งสองข้างกลับคืนมา พอกลับคืนมาปุ๊บ ยืนให้เต็มฝ่าเท้าค่ะ พาพักในท่าภูเขาเลยนะคะ ให้เรารู้สึกว่าเรายืนเต็มฝ่าเท้า แล้วก็เก็บก้นเข้ามา เก่งหน้าท้องปล่อยมือทั้งสองข้างวางข้างลำตัว แบบสบายๆ สูดลมหายใจเข้าลึกจมูกค่ะ ออกเป่าปาก หายใจเข้าลึกจมูก ออกเป่าปาก ขออีกหนึ่งลมหายใจเข้าให้ช้าที่สุดแล้วออกช้าสุดนะ สูดลมหายใจเข้าค่ะ ออกเป่าปาก เยี่ยมมากค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณสิ่งดีๆที่เราได้สร้างขึ้นมา ขอบคุณที่เราดูแลตัวเอง แล้วก็ขอบคุณที่แบ่งปันเวลามาลดต้นแขนด้วยกัน รู้สึกเลยว่าเขาเนี่ยเต้นตึ๊บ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 เลย ใครมีเวลาสามารถที่จะฝึกต่อเนื่องได้เลยนะคะ ฝึกย้อนอีกครั้งหนึ่งได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหาในการที่จะฝึกทำให้ต้นแขนของเราเนี่ยกระชับมากขึ้น แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเวลาดีๆเช่นนี้ นามัสเตค่ะ